สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาสไตล์ง่ายๆบ้านๆแบบสไตล์หนูนี่แหละค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันว่าส่วนผสมมีอีหยังเนี่ยเนาะค่ะ อันนี้คือส่วนผสมพอคร่าวๆเนาะค่ะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะค่ะ ที่จะใส่กับไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะ ส่วนใส่เครื่องปรุงต่างๆ ก็จะมีน้ำมันหอยน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะน้ำตาลทรายเนาะค่ะแค่นั้นละค่ะ ส่วนอันนี้หนูจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดรสเด็ดค่ะสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้องนะจ๊ะก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะพี่น้องเอาละค่ะ มาลงมือกันเลยค่ะ พี่น้องเป็นง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูค่ะ พี่น้องนะคะบ่ได้ยุ่งยากค่ะ ก่อนอื่น หนูก็จะเอารากผักชี กระเทียมพริกไทยใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอย แล้วก็ ใส่น้ำลงไป อันนี้คือเห็ดแบบว่าบ่มีขั้นตอนอีหยังเป็นจีจาลักษณะนะคะ พี่น้อง ส่วนน้ำมันหอยเมื่อกี้นี่กับประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะใส่น้ำปลา น้ำปลาก็ใส่ประมาณ2 ทัพพีนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เลยค่ะ บ่ต้องพูนแห้งค่ะพี่น้องเพราะว่าข้าวไก่ข้าวหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เคี่ยวละลายไก่น้ำตาลทรายนะคะ พี่น้องกับ ซีอิ๊วให้มันละลายก่อนค่ะ พี่น้องพอใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะ ส่วนไก่นี่เราเอาส้อมจิ้มเด้อค่ะ พี่น้องขออนุญาตค่ะ เอาส้อมจิ้มเนื้อมันเด้อค่ะจิ้มหนังมันค่ะให้มันพุ่นๆๆในจักหน่อยนึงค่ะ พี่น้องเพื่อให้น้ำซอสมันจะได้เข้าไปในตัวไก่เนาะค่ะนี่แหละค่ะ เป็นวิธีทำที่บ่ยุ่งยากค่ะ พี่น้องคือทำแบบง่ายสไตล์หนูคือเก่าค่ะ พี่น้องเดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ เอาละค่ะพอน้ำตาลละลายค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลย นี่ละจ้ะ ปิดฝาแล้วก็อบไว้ไฟอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าไก่เฮาสิสุกเนาะค่ะ ส่วนมากไก่ตู้ไก่พันธุ์แบบจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันบ่แม่นไก่เหนียวไก่บ้านเฮา อบสักข้างละ 30 นาทีนะคะพี่น้อง ก็เสร็จกินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตอบไปเรื่อยๆ ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไก่หนูเคี่ยวมาได้ 15 นาทีนะคะ หนูก็กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ นี่ความหอมของน้ำปลาเนี่ยค่ะพี่น้อง กลิ่นฮวนๆ ค่ะ รสชาติของหนูจะออกหวานๆ นิดๆ นะคะพี่น้อง เค็มหน่อยๆ ค่ะ เป็นการทำที่บ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้อง ความหอมของรากผักชีนะคะ รากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะพี่น้อง ตีขึ้นมาฮวนๆ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ หอมฮวนๆ เลยค่ะ นอกนั้นก็คือการเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำสิแห้งค่ะพี่น้อง แล้วก็จนกว่าไก่สิสุกได้ที่นะคะ ก็คือกินได้ค่ะ ช่วงที่หนูเคี่ยวไก่ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะพี่น้อง หนูจะพามาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาสูตรเด็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้องเอาไฟอ่อนๆ เด้อค่ะพี่น้อง ไฟอ่อนๆ ค่อยๆ เคี่ยวไปค่ะ จ้ะ ไฟแฮงหลายมันก็สิเฮ็ดให้หนังแตก ให้หนังไก่มันแตกนะคะ ค่อยๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็จะซึมเข้าไปในตัวไก่ค่ะ รับรองว่าตัวไก่จะมีความนุ่มค่ะ และความแซ่บความหอมของน้ำปลานะคะ น้ำปลานี่เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง ไก่ทอดน้ำปลา หรือว่าไก่ต้มน้ำปลานะคะพี่น้อง เฮ็ดได้เบิดค่ะ ส่วนไก่ทอดน้ำปลา เดี๋ยวสักวันหนึ่งหนูจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้หนูหาปีกไก่ก่อนเนาะค่ะ เอาละจ้ะ หนูขอเคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มของไก่ต้มน้ำปลาหนูเนาะค่ะ มื้อนี้จะบ่มีพริกไทยนะคะ งวดที่แล้วที่หนูเฮ็ดกินกับนึ่งปลาตะเพียนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดนะคะ คลิปที่แล้วผ่านมาเนี่ยค่ะ หนูสิใส่พริกไทยลงไปนำกะแซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้หนูจะบ่ใส่แล้ว เพราะว่าพริกไทยหนูใส่ไปในไก่แล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะเอาแค่รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกสดค่ะ โขลกลงไปแล้วค่ะ ใส่เกลือลงหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ พอเราโขลกพอหยาบๆ นะคะพี่น้อง หนูก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บหนูจะใส่ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง 1 ช้อนชา น้ำตาลปี๊บนี่ก็แล้วแต่พี่น้องมักหวานเด้อค่ะ ถ้าบ่มักหวานเลยก็บ่ต้องใส่หลายปานนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มะนาวใส่เพื่อความหอมค่ะ แต่ว่าหนูจะใส่น้ำส้มลงไปอีกค่ะ มะนาวมันจะมีความหอมของผิวมะนาวนะคะพี่น้อง แต่น้ำส้มมันจะเฮ็ดให้เปรี้ยวโดดเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมเปลือกมะนาวค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา บ่ต้องใส่เค็มหลายค่ะ เพราะว่าเฮาใส่เกลือไปแล้วช้อนชาหนึ่งค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาแค่พอนัวๆ นะคะ แต่หนูเอาช้อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาหนูค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ กลิ่นหอมหอมค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งไก่ตอนสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลาค่ะพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูคือเก่าค่ะ วิธีการทำก็บ่ยุ่งยากเนาะค่ะพี่น้อง แค่เฮาใช้เวลาในการเคี่ยวในนิดนึงค่ะ ก็ออกมาก็หน้าตาน่ากินค่ะพี่น้อง พระเอกของงานอันนี้คือน้ำจิ้มนะคะพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลานี่มันจะมีความหอมนะคะ หอมของน้ำปลาอยู่แล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็หนูก็จะใส่น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อทำสีเนาะค่ะ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าน้ำปลาเนี่ยเอามาต้มกับหยังก็แซ่บค่ะ มันจะมีความหอมหอยๆ ของน้ำปลาเนาะค่ะ รสชาติของหนูก็จะมีหวานนิดๆ นะคะพี่น้อง เค็มหน่อยๆ ค่ะ แล้วก็บวกกับน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ที่หนูตำให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ถ้าอยากให้แซ่บกว่านี้เด้อค่ะ แนะนำว่าใส่พริกไทยลงไปนำค่ะ พริกไทยเม็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาไปโขลกเด้อค่ะ โขลกใส่กับน้ำจิ้มนี่ค่ะ รับรองว่ามันแซ่บซ่าเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเผ็ดพริกไทยกับเผ็ดบักพริกสิมันจะเผ็ดคนละแบบเลยค่ะ เผ็ดพริกไทยมันจะเผ็ดแบบซ่า ซ่าซ่าแน่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับผู้ใดมักกินเผ็ดเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักกินเผ็ดมักส่ำนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ บวกกับไก่ต้มน้ำปลานุ่มๆ เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้หนูเคี่ยวไฟแฮงเกินไปค่ะ เฮาต้องค่อยเคี่ยวไฟอ่อนๆ ดึมๆๆๆ เพราะว่าหนังมันค่อยสิบ่แหละ บ่ลอกบ่แตกเนาะค่ะพี่น้อง นี่หนูเคี่ยวไฟแฮง ทีนี้หนังมันก็เลยตึงแล้วก็แตกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาในกันค่ะ ช่วงนี้จะมีอาหารเป็นแบบเป็นจานเดียวจั่งซี้บ้างเนาะค่ะ แล้วก็จะอาหารเป็นเซตค่ะ เป็นเซตก็คือว่ามีสามเมนูบ้างเนาะค่ะพี่น้อง สลับสับเปลี่ยนกันไป แล้วก็มีแบบว่ากินโชว์กินคุยกับพี่น้องบ้าง ส่วนมากเวลากินบ่ค่อยคุยปานใดค่ะพี่น้อง มีแต่ยัดใส่ยัดใส่ค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มากค่ะ มากินไก่ต้มน้ำปลาด้วยกันแซ่บๆ จ้า